สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Ban Yeekee นะคะ วันนี้มีฮานอยเหมือนเดิมค่ะ ฮานอยวันนี้นะคะจะให้เป็น วิ่ง บน ล่าง จะให้เป็นทั้งพิเศษแล้วก็ ปกติเนาะ วิ่งบนล่างสามเนาะ สามตัวเดียวเลย สาม สองตัวจะให้เป็น สามสี่ สามห้า สาม หก กันเบิ้ล สามสาม ห้าห้า สามตัวก็จะเป็นสามสี่ ห้า สามหกเจ็ด อีกตัวหนึ่งหกเก้าศูนย์ ชัดไหม ชัดเนาะ เลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ สูตร ไม่ได้ตายตัวทุกวันเนาะ ยังไงฝากทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ